อ่าสวัสดีครับน้องๆ เราก็มาเข้าสู่บทเรียนที่สองนะครับ ถัดจากบทเรียนแรกที่น้องๆได้เรียนจบไปแล้วนะครับ เรามาเข้าสู่เรื่องที่สองเลยนะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกับสังคมและอาชีพนะครับ ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตลอดเวลา ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าน้องๆหลับไปสักสิบปีนะครับ เมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ย เมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆหลับไปตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะพบว่าทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจนแบบน้องๆอาจจะประมาณการไม่ถึงหรือว่าไม่เข้าใจในอุปกรณ์ในยุคนั้นแล้วนะครับ เราก็จะลองมาพิจารณาของในยุคก่อนนะครับ ก็คือจะมีแผ่นซีดี แผ่นบันทึก เครื่องพิมพ์ดีด ตลับเทป ตลับวิดีโอเทป แล้วก็ฟิล์มถ่ายรูปครับ สิ่งของเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งของที่ใช้ในในเมื่อช่วงยุคสิบปีก่อนนะครับ ก็จะมีความนิยมน้อยลงนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในด้านต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ และการดำเนินของสังคมไปหลายครั้งนะครับ การพัฒนาของเทคโนโลยีเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับ ในด้านของการผลิตอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของโลก การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เนี่ยแบบนี้เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ โดยการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะส่งผลต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตและการทำงานเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับในยุคโบราณเนี่ยมนุษย์จะดำรงชีวิตโดยการล่าสัตว์เก็บของป่านะครับ ต่อมาจะมีการวิวัฒนาการในการทำการเกษตรกรรมทำให้มนุษย์เนี่ยมีแหล่งอาหารที่มั่นคงจากการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ มนุษย์จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับทำให้จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการสร้างเมือง และพัฒนาบริหารคนที่ซับซ้อนที่เรียกว่าการปกครองนะครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาหรือสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและก็ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากมีการสร้างเครื่องจักรไอน้ำซึ่งมีพลังงานเชิงกลนะครับทำให้เกิดการผลิตแบบใหม่ และก็การขนส่งที่มีประสิทธิภาพนะครับ นี่ก็คือเป็นรูปของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีเครื่องจักรไอน้ำตามรูปเลยนะครับ เรามาดูการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองครับ ก็คือเกิดการผลิตพลังงานไฟฟ้าครับทำให้มีความสะดวกสบายในการถ่ายโอนพลังงานนะครับ ส่งผลให้มีการพัฒนาระบบผลิตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการสร้างพวกกังหันไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อไปก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สามเนี่ยก็คือการขับเคลื่อนด้วยศักยภาพการประมวลผลข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ลดภาระการทำงานซ้ำๆเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ก็จะมีการกระบวนการ process ของคอมพิวเตอร์เข้ามาร่วมด้วยในการทำงานแต่ละรูปแบบนะครับ ต่อไปเนี่ยก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นะครับ เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากและก็รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยเทคโนโลยีหลักที่ขับเคลื่อนนี่ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะครับ แล้วก็แล้วก็คือเทคโนโลยีการแพทย์ หุ่นยนต์ แล้วก็เทคโนโลยีวัสดุนะครับ ก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นั่นคือจะทำให้ เกิดเทคโนโลยีสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นในโลกใบนี้นะครับ สาเหตุที่เทคโนโลยีพัฒนาเร็วมากจน ไม่สามารถคาดถึงเนี่ยเนื่องจากมีการพัฒนาประสิทธิภาพในการคำนวณครับด้วยคอมพิวเตอร์แบบทวีคูณ กอร์ดอนมัวร์นะครับผมได้สังเกตเห็นถึงการเพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพนี้ ตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์แปด นะครับพบว่าจำนวนทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในพื้นที่หน่วยประมวลผลนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทุกปีทุกปีนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพแบบทวีคูณเนี่ยเมื่อมองระยะสั้นอาจจะไม่เห็นผลนะครับแต่ถ้ามองเวลาผ่านไปเนี่ยผลที่ได้เนี่ยจะมหาศาลมาก เกินที่เราจะคาดคิดได้เลยนะครับ จนกระทั่งเมื่อเราเนี่ยได้เห็นความสามารถของคอมพิวเตอร์ที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากมาย จึงตระหนักว่าขีดจำกัดของการคำนวณที่เคยเชื่อกันว่าอาจจะไม่จริงเสมอไป เมื่อนานมานี้ในหนังสือหลายเล่มจะสรุปว่าคอมพิวเตอร์ไม่เหมาะกับการทำงาน ที่ต้องจดจำรูปแบบที่ซับซ้อน ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้แล้วก็จดจำรูปแบบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่น้อยกว่ามนุษย์เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมาในหน่วยการประมวลผลแล้วเนี่ย การพัฒนาด้านนวัตกรรม ก็ส่งผลให้เอ่อเป็นผลต่อเนื่องนะครับถึงประสิทธิภาพในการพัฒนานวัตกรรมด้านอื่นนะครับ ก็คือเป็นผลต่อเนื่องกันโดยเฉพาะนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและการผลิตยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีพิมพ์แบบสามมิตินะครับทำให้สร้างต้นแบบชิ้นงานได้อย่างรวดเร็วพร้อมทั้งประหยัดต้นทุนทำให้นวัตกรรมเนี่ยสามารถทดลองแนวคิดใหม่ๆได้มากขึ้นครับส่งผลให้การพัฒนาเนี่ย ของเทคโนโลยีเนี่ยทวีคูณความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่งผลกันแบบต่อเนื่องนะครับ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเพียงเท่านั้นนะครับถ้าพิจารณาในมุมกว้างเนี่ยจะทำให้เกิดขึ้นของนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงสังคมในหลายแง่มุมนะครับยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับนะครับก็เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพของพนักงานขับรถที่เสี่ยงตกงานได้ครับแต่รถยนต์ไร้คนขับเนี่ย ก็จะต้องเปิดโอกาสให้คนชราและก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเปิดช่องทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยอาจจะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่ง มีผลทางอ้อมในการลดภาระงานของแพทย์ในห้องฉุกเฉินนะครับในขณะที่เทคโนโลยี เนี่ยจะสร้างความได้เปรียบแล้วก็เพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆมากมายนะครับในทางกลับกันเนี่ยคนที่เข้าไม่ถึงหรือว่าไม่มีความเข้าใจในศักยภาพของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะสร้างความเหลื่อมล้ำและก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทำให้ เหตุผลกระทบ ต่อชีวิตและก็การประกอบชีวิตในอนาคตเนี่ยมีผลเป็นอย่างมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็จบบทที่สองนะครับเราก็ พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะครับ